โอ้นี่ไง ดีหน่อยช่วงนี้คนเริ่มเบาบาง เมื่อกี้ไหลชนกันเลยอะเดิน นะ คนเยอะมาก มาตังได้อะไรมามั่งลูกนี่ เต็มเลยของมาตังแล้ว
อะไรวะตังมีแค่แพ็คเดียว
เหรอแพ็คหนึ่งกี่อันน่ะ
แพ็คหนึ่งกี่อัน
โอ้เป็นสิบ เป็นสิบอันเลย
อาจจะ
อืม
ใช่ไหม
โอ้ นี่คนเบาบางลงนิดนึง โอ้นี่โอ้นี่เนี่ยเนี่ยที่ลองโทรศัพท์ โอ้นี่ไงเจอแล้ว <laughs> เออเอา อุ้ยโทษโทษ อ้าวถอยหน่อยถอยหน่อยเร็ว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  โอ้รถติดรถติด นู่นนู่นพัดลมหวานหวานเยอะเลยอะลูก
อันไหน
เอานี้ดีกว่าสีม่วง
เอาสีม่วงเหรอ ดูก่อนดูก่อน บอกเขาเอาแบบไหน
คนก็ยังเยอะอยู่นะ
แล้วพี่มาเอาไหม เอาถ้าถ้าตัวเดียวหกสิบหรอ ตัวเดียวแปดสิบบาทแล้วสามตัวเท่าไหร่ หกสิบห้าก็สิบห้าบาทเอาไปเถอะลูกตัวเดียวก็ได้
อืม
เอาแบบเดียวใช่ไหม
ลองลองเปิดดูได้ลูกติดไหม
เขาดูตัวใหม่เดี๋ยวเขาลองตัวใหม่
อืมเดี๋ยวพี่ก็ลองให้ไป โน่นพี่คนสวยหลบหลบกล้อง <laughs>
พูดว่าอะไรนะ
อ่า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อืม พี่คนสวย <laughs> โน่นโน่นลูกไปเดี๋ยวให้พี่ก็ลองให้นะ เอาสีม่วงเหรอ
หมดเลย
อ๋อมันไม่ต้องใช้ถ่านใช่ไหมรุ่นนี้ เป็นลิเธียมเหรอ อ๋อใช้ชาร์จแบตเอา ใช่ไหมไม่ต้องเปลี่ยนถ่านลูก ใช่ไหม
ขอถ่ายรูปหน่อย
เอาเลย โอเค
พออย่างนี้เหรอ